ครับ สวัสดีมิตรแคนแฟนหมอลำครับผม สวัสดี FC หมอลำไก่น้อยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานนะครับพี่น้อง มื้อนี้เล่นอยู่ที่หนองปรือครับพี่น้อง เบิ่งครับ สังกะสีอ้อมครับ เป็นงานวิกครับพี่น้อง อลังการงานสร้างครับ มื้อแลงแต่ว่าเวทีเป็นมินิครับ พุ้นครับ สิแพนเบิ่งเวทีพุ้นครับ พุ้นครับ เวที พุ้นล่ะครับ เวทีครับ ทีมงานกำลังเช็คเตรียมความพร้อมครับ ที่ว่าย้านหยังบ่ย้านครับพี่น้อง ย้านแต่ฟ้าแต่ฝนอย่างเดียวครับ ครึ้มแฮง แม่ง เบิ่งข้างบนครับพี่น้อง เบิ่งพุ้นล่ะครับ เวทีพุ้นล่ะครับ มื้อแลงครับ เป็นมินิครับ บัตรผ่านประตู 100 บาทครับ มื้อแลง จวดจาดฟาดบึ้มนำหมอลำไก่น้อยครับ เป็นงานประจำปีนะครับผม แล้วเราเล่นอยู่ตรงนี้ ประมาณ 6 มื้อนะครับ ฮอดวันที่ 30 นะครับ ผมจะแพนเบิ่งให้เบิ่งเวทีครับพี่น้อง พุ้นล่ะครับ เวทีครับ อลังการครับ แต่ว่าเป็นมินิครับพี่น้อง เป็นเปิดวิกครับ วันที่ 30 นี่พบกับใบปอครับ แลงพ้อกับหมอลำไก่น้อยครับ ก็อีกสักคราวสักครู่สิเช็คความพร้อมครับพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิเป็นไดครับพี่น้อง ที่ดังบึ้มๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งในงานครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นมินิก่อน บริเวณนี้ประมาณ 2 ไร่ ไร่กว่าหมดแล้วครับ เบิ่งครับ อ้อมผาแล้วครับ ศิลปินรับเชิญกันหลายครับ เราจะพาไปเบิ่งศิลปินรับเชิญ ทีมงานหมอลำไก่น้อยมาเล่นก่อนนะครับ ก่อนสิให้ซุปตาร์เล่นครับพี่น้อง มื้อแลงมี แลงวันที่ 20 น้องอาร์มครับ มื้อแลงครับ น้องอาร์ม นั่นบ่แม่นน้องอาร์มครับพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งป้าย เบิ่งป้าย มื้อแลง 26 เนาะ 26 ล็อกคงคุย โซดา ปูแดงครับ ใบปอ 30 กับใบปอ แล้วก็อาร์มวันที่ 1 ครับ น้องอาร์มวันที่ 1 เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในงานครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นเปิดป้ายสังกะสีครับพี่น้อง ยาวครับ อยู่ในโรงเรียนครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่งรถทีมงานครับ รถทีมงานก็จอด บรรยากาศดีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศในงานวัดครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดติดตามให้นำครับพี่น้อง กดติดตาม กดเทื่อเดียวพอนะครับ จะกดสองเทื่อ กดสองเทื่อสิออกไปครับพี่น้อง กดซับสไครบ์ให้นำครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลิเกครับพี่น้อง แหม ประชันกันอลังการ ของขายก็หลายครับพี่น้อง สุดยอดเลย ของขายครับ แหม ฝั่งนี้เป็นทุกอย่าง 10 บาทครับฝั่งนี้ครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงแลงครับ มาเล่นงานวัดนะครับ ทีมงานหมอลำไก่น้อยมาเล่นอยู่ 5 มื้อครับพี่น้อง ซึ่งเล่นก่อนซุปตาร์สิมาครับ บรรยากาศนี่เป็นของกินครับพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นของกินครับ เป็นของเล่น แหม บรรยากาศสิหาเบิ่งยากครับพี่น้อง โอ้ ร้านค้าเพียบเลยพี่น้อง ของกินครับ นะครับ โอ้ หลายครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้นำครับพี่น้อง ในช่องของหมอลำไก่น้อยครับ กับช่องยิ่งลักษณ์ ฝั่งนี้จะเป็นตึมๆ นี่ เดี๋ยวให้ผมย่างเบิ่งก่อน มันเป็นอะไรครับพี่น้อง เดี๋ยวหลบรถนำ ฝั่งนี้เป็นของกินครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าตึมๆ นี่เป็นหยังครับ อ๋อ ตึมๆ นี่เป็นชิงช้าสวรรค์ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่นะครับ เป็นชิงช้าสวรรค์ครับพี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซนของกินครับพี่น้อง เบิ่งเอา พี่น้องบ้านเฮาครับ โอ้ ฝั่งผมกำลังม่วนพี่น้อง โซนนี้เป็นโซนของกินครับพี่น้อง โอ้โห อลังการ เป็นงานวัดนะครับ ทีมงานหมอลำไก่น้อยมาเล่นอยู่ที่งานวัดครับพี่น้อง ฝากคอมเมนต์ไว้นำนะครับ คอมเมนต์สุภาพสุภาพมันด้วยครับเด้อครับผม <laughs> แหม เดี๋ยวนำหาหญิงลักษณ์ครับ หญิงลักษณ์อยู่ไสเนาะ มื้อนี้วันจันทร์ วันนี้ 26 นะครับ โซนนี้ก็โซนของกินครับพี่น้อง โซนนี้ก็เป็นโซนของกิน กำลังตั้งร้าน ร้านผัดไทยครับพี่น้อง ร้านขายหอย ผัดหอย นี่ร้านขนมจีนครับ แหม อลังการ โซนนี้เป็นโซน โอ้ น่ากินมากครับพี่น้อง เดี๋ยวลองซิมาอุดหนุนสองอัน เออ ทำไมมีแต่คนมองผมว่าแล้วผมลืมใส่แมส ไม่เป็นไรหรอก เขาเปิดแล้ว เขาเปิดโอเพ่นแล้ว
แล้วแต่ค่ะว่าจะ
เอาใบเตยกับ
ใบเตย
ใบเตยกับอันนี้ครับ เดี๋ยวอุดหนุนแม่ค้าหน่อย เจอกันประมาณ 4 มื้อนะครับ วันที่ 30 ใบปอครับ วันที่ 21 อาร์ม เจอผมได้ครับที่บนเวทีนะครับผม อ้าว เดี๋ยว มีเงินจ่ายไหมค้าบ่เนาะนี่ รับโอนเปล่าไหมค้า มีครับ มีเหรียญอยู่ นี่ไงมาแล้ว หญิงรัก นี่ชิมดู สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
แหม หญิงรักมากแล้วครับ อุ้ย เอาตังค์ไปจ่ายเขาเลย เอาตังค์ไปจ่ายแม่ค้า พ่อสั่งสองอัน เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้นำหมอลำไก่น้อยนำครับผม วันนี้เรามาที่งานวัดนะครับ อยู่ที่วัดหนองปรือครับพี่น้อง เจอกับหมอลำไก่น้อยอยู่ 5 มื้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำพี่น้อง ขอบคุณครับ